คุณหญิง
มาแล้ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
Happy birthday
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เอาเปล่าว่ามันสิเฮีย
อธิษฐานอะไรล่ะ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> ว้าย
เอา
มันเยอะไป
ก็อยากได้รางวัลที่หนึ่งปีนี้ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอโชคขอลาภสักที
ปล่อยแห้งเลยนะ เห็นไหมล่ะ
เห็นดิ อ่า เสร็จแล้ว
เห็นไหม
กับข้าวเสร็จแล้วมากินข้าว
ใคร ใครอยากกินกันแน่นะ
ก็เอามาไว้ก่อนจะกินก็ได้แล้วมันก็ได้
สงสัยพ่ออยากกิน
สงสัยพ่ออยากกิน
หิวข้าวแล้ว
ควันใหญ่มาก
เปล่า ก่อนหน้าต่างอย่างเปล่า เอาล่ะเอาล่ะ เปล่า
มามากินข้าวลูก
แม่ เปล่า
เฮ้ย เบลมัดมันนะ
มันก่อนหน้าต่างตอนลองเพลง
Happy birthday to you กินบ้าขนมเค้กอ่ะ กินบ้า กินบ้า เดี๋ยวให้กินคนละคำ อะไร
ไก่ย่าง เค เอฟ วาย กำลังสุก โอ้ น่ากินมาก อันนี้กินกับเค้ก ไก่ย่าง เค เอฟ วาย กับหน่อไม้ฝรั่ง